ครับผม DK ปะทะกับ T1 ในเกมที่สองนะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ห่างกันไปประมาณสองวันด้วยกันครับผม ใกล้จบรอบเพลย์ออฟของแต่ละลีกแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปข่าวทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นี่คือ T วันกับ DK ครับผม นี่คือหน้าตาในการ draft ทั้งหมดนะที่ทุกคนเห็นกันจะสังเกตได้ว่าทางฝั่งของ DK เนี่ย draft มาเล่นเล่นแอบยากเหมือนกันนะ คือต้อง scaling ทั้งตัวของ Showmaker วารัสอาจจะไม่ต้อง scaling ขนาดนั้น ถ้าคุณไม่เล่นเป็นสาย Lethal Tempo แต่คิดว่าเกมนี้น่าจะเล่นเป็นสาย poke แหละ ดังนั้นมันก็จะมีตัวหนึ่ง poke ตัวหนึ่งที่จ่าย damage ต่อเนื่องเรื่อยๆ เป็นคล้ายๆ burst เนี่ยมันอาจจะไม่ไปในทางเดียวกันสักเท่าไหร่ DK กับ T1 เกมที่สองครับผม นี่เทเต็ดวอลเล่เสิร์ฟเลยครับ ดึงเชิงกันไป วันนี้เจอกันบ่อยแล้วผม Showmaker กับ Faker นะมาถึงสามครับ มาหาด้านล่างผมให้ Guma เป็นตัว bait นะเอาแฟดมา headbutt หนึ่งที โอ้โหเรียบร้อยผมตัวยกลอยมา กลายเป็นหนึ่งแฟดแลกสองแฟชนะครับ ด้านล่าง T1 คุ้มกว่าเยอะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาตั้งใจที่จะ bait แบบชัดเจนมากครับผมให้ Guma bait ก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยไปตามมาทีหลังครับ vision ของ DK ไม่ได้ถูกโซนตั้งแต่เนิ่นๆด้วยครับ ก็เลยเสีย tempo ไปโอ้แล้วมีคนบอร์ดเช็คมาปุ๊บเห็นตำแหน่งของวูคองทันทีครับผมว่าลูกศิษย์อยู่ด้านล่างนะ กลายเป็นว่าถ้าคุณจะ gank กันจากนี้ หรือว่าคุณจะ set set ผาดป่ายังไงเนี่ยคุณโดน track หมดแน่นอนครับ T1 คงไม่ปล่อยพลาด ต้องเข้าใจครับว่าตัวแทงนี้มันโหดแล้วเฮบพอไลท์มาโดน Make It Rain ไปครับ damage แรงมากพอสมควรครับเอมิงต้องจ่าย cleanse ทันทีครับเพื่อตัด ignite ออกไปก่อน ไม่งั้นถ้าคุณไม่ตัด ignite คุณจะฟาร์มในเลนไม่ได้ครับ โอ้โห แล้วโดนเคาะหนักครับผมโดรานเจ็บพอสมควร แล้ว Hex Flash รอมา Headbutt มาหนึ่งที Pulverize จังหวะที่สองไปครับ แล้ววิ่งยาวๆผม แล้วแฟดมาขอผ่านโล่ทันทีครับ เบริวทำอะไรไม่ได้ผมตัวบอลตัวนี้ ได้แต่รอแล้วความเจ็บปวดเดียวแล้ว set up wave รอไว้อยู่แล้ว Headbutt Pulverize มาเสิร์ฟให้กับ Guma แน่นอนนะผม เอ้า แล้วเหมือนจะไม่เอาครับเพราะ mana ไม่มี อ้าวแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ ไม่คุ้มเลยครับ T1 แต่เป็น kill ที่เบริวได้ไปนะ โชเมเกอร์มาครับ วิ่งยาวๆผมโชเมเกอร์มีแฟลชอยู่ในตัวซึ่งซึ่งเชื่อว่าน่าจะแฟดแน่นอนนะ แล้วแฟดมารูบิซันจ่าย cleanse ออกไปทันทีครับ sneaky อยู่นานนะผมมีเดินมาเช็คมาครับลูซิดเห็น มีโชเมเกอร์อยู่ด้านล่างครับ smite ได้ไปก่อนแล้ว แล้วพยายามจะบีบไฟทันทีครับ จ่ายตัวของ Bullet Time ไปเรียบร้อยครับ burst ซี burst ลูซิดไปได้ก่อนคนแรกเอมิงแวะลงมาก็จริงครับแต่ว่า Faker วีวสวอลมาหาก่อนแล้ว โอ้โห Seismic Shove โดนเอมิงไปเต็มๆ combo ครบชุด เสิร์ฟ kill ให้ Guma อีกตัวหนึ่งอันนี้คืออยากได้เกินไปครับไซโคนมาหนึ่งที แต่ว่าเคเดียเขารออยู่แล้วครับแฟดมา Headbutt Pulverize ไป combo ครบชุดครับลูซิติด stun ไปเหมือนกันแล้วเคชิบิซันมารั้งขาไม่ให้เธอไป ไปไหนก็ไม่ได้ พอคุณเสียเปรียบต้นเกมเนี่ยคุณจะไปเกิดอีกทีช่วงไหนครับ แล้ววูคองเป็นตัวที่ต้องใช้ของเยอะด้วยกว่าเขาจะแรงกว่าจะถึงแผงหลังได้ แล้วตัวที่เกิดเป็นกูมาอ้าวด้านล่างก็ผ่านด้านบนผ่านเมเกอร์มาเหมือนกันครับเอ็กซ์กับเทมไปตั้มไปครับซีวูถอยดีกว่า ได้อันดีถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าแล้วครับมี Faker ด้วยเช่นกันครับซีวูพยายามจะมารับ wave clear ไว้อยู่ปล่อยให้จนเบรกแล้วตอนนี้โดนเชนซีซีมาวีเวอร์สวอลมาเบรกเอาไว้ครับแต่ว่าเป็นการแบ่งกั้นเฉยๆได้ proxy creep หนึ่ง wave เต็มๆครับซีวูเขารู้แล้วครับว่าถ้าตัวเองไม่สามารถกัน wave นี้ได้อาจจะโดนแน่นอน ต้องยอมเสีย ที พี ของโชเมเกอร์มาเพื่อที่จะให้ตัวเองมีโอกาสได้รอดเพิ่มมากขึ้นครับโอ้แล้วเอมิงโดนคอปหนึ่งทีเชอร์ออปชั่นมา โดนจากฮิเชียฟิเชอร์มาเหมือนกันครับโดราต้องเสียแฟตทันทีนะ อันนี้ไม่คุ้มครับไปเปิดเขาแต่ว่าเบลริวเขารออยู่ กลายเป็นโดนบีบแทนนะอันนี้โดนเล่นเชิงแบบเต็มข้อเลยตัวทีกลับมาด้านล่างครับ พยายามจะ solo kill อยู่เหมือนกันนะ Faker โดนรูบีสั้นไป ด้านบนโดนอีกครั้งหนึ่งไม่มีแฟดอยู่กับตัวแล้วแล้ว hook shot โดนมาเกชิพิซันโดนทางฝั่งของลูซิไปก่อนมีกูมา Bullet Time จ่ายไปต้องเลือกครับผมว่าจะโดนโดรานฆ่าโดนกูมาฆ่าครับผมแต่ว่าได้กันมาหนึ่งหนึ่งก็จริงครับแต่ว่าตรงนี้เป็นทางฝั่งของ T1 ที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจน มี ที พี Faker ด้วยเช่นกันครับซึ่ง Faker ที พี มาเพื่อความชัวร์นะ ได้ kill เยอะกว่าเยอะครับแล้วฟอร์จูนของอย่างเร็วแต่ลูซิดไม่เห็นนะผมว่ามีโดรานอยู่อ้าวแล้วตัวเองมา invade คืออยากจะได้ตัวของเลสคืนโดนเรียบร้อยครับผม Permafrost ไปแปดมาขอต่อตัวของซีวูครับจ่ายเอาเอามาเพื่อออินใส่ทางฝั่งของโอเนอร์แต่ว่าโอเนอร์นี้อึดมากจ่ายให้เทคไปทำใส่ทางฝั่งของโชเมเกอร์ไปก่อนมีกูมาลงมาบอกเลยครับว่าตอนนี้วงแตกอย่างแน่นอนครับมี double up เช็คไปหนึ่งทีโชเมเกอร์ low พอสมควรแล้ว Glacial Prison มาแต่ไม่มีตัวตามต่อครับยังคงดีอยู่ Faker ก็เนียนถ่ายยาวๆผมมีเอมมิงกับเบริลลงมาข้างล่างแล้วโอ้แล้วจ่าย Unbreakable Will ไปเลยนะโดนสองตัวก็จริงครับ Glacial Fissure อันนี้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้เยอะครับ เจอโซเบอร์ที่ครับอยากได้เลนกลางกัน อ้าวโดนเช็คครอปชัดมาเสียเคลนเสียแฟนทันทีทางฝั่งกูมากูมาโดน burst ไปก่อนคนแรกครับกูมาจากบริทามาแต่ว่าติด Unbreakable อยู่ ยังคนรอบได้เหมือนกันแต่ว่าโดนคอมาแฟดมาเรียบร้อยผม commit ได้ก็จริงแต่ว่าตัวเองต้องตายไปด้วยเหมือนกันครับทางฝั่งของโชเมเกอร์โดรานได้ต่อแฟดมาเคาะหนึ่งทีเรียบร้อยไอ้ทีมทำเก็บ kill ไปได้ รอบนี้เสียเยอะกว่าที่ใช้ทางฝั่งของ ดี เค แล้วโอ้ยผ่าเมเกอร์มาเบรกเอาไว้อือหืออาติเอซอมมาเหมือนจะเฉียดจังหวะเดียวครับ เจอลูซิดต่อเหมือนกันนะครับเคเรียไล่ทิ้งเลย ไม่บวกต่อครับ T1 ต้องถอย ดี เค ต้องถอยยาวๆนะ T1 ก็คือดันต่อไปเรื่อยๆส่ง vision กันไปครับ T1 อยากได้อัตคารตัวนี้เหลือเกินยี่สิบนาทีที่เรียบร้อยแล้ว อยากจะบีบให้ได้ครับแต่ว่าเห็น Faker อยู่ด้านล่างนะทางฝั่งของดีพาสเคีย Faker จังหวะรออยู่เหมือนกันครับ อีเทอร์ไบมาแฟดมาให้แบบพอไหลจ่ายตัวของเบลทามไปสวยงามเหลือเกินทางฝั่งของโกมายูชิ บีเวอร์สวอลมาปิดทางเอาไว้ผมตอนด้านหลังโดนเรียววอปมาทางฝั่งกูมาโดนเป้าหมายต่อต่อไปทันที แล้วโชเมเกอร์จ่าย skill มาก็จริงแต่ว่าโดนซีซีมหาศาลเหมือนกัน ได้ตัวของกูมามาก่อน แต่ว่าด้านหลังครับมีโดรันที่คอยดักจังหวะอยู่ โดรันน่าจะไล่ต่อแฟตมา Seismic Shove ไปโดนก็จริงครับแต่ว่าพร้อมไล่ต่อแน่นอนครับ Faker แทงให้อยู่เหมือนกัน โดรานขอต่อยหนึ่งทีเรียบร้อยเป็น kill ของโดรานทันที แล้วเป็น ace ของ T1 พยายามจะเปิดกันต่อเหมือนกันแล้วแต่มังกรมันก็จริงครับทางฝั่งของ DK เปิดมาต่อไซโคมาถึงทางฝั่งกูมาก่อนซีฟูพยายามจะหามุมยิงอยู่เหมือนกันต้องแฟดออกมาก่อนทางฝั่งกูมานะตอนนี้ แต่ว่ามีคนเขาด้านนั้นคือโดรานเองครับแพ็กเจเทวทำไปมีตัวของเครีคนหนึ่งที่โดนมารุมมาตุ้มเหมือนจะไม่ไหวสติบิกโชปมาบุเลตไทม์จ่ายมา damage เยอะพอสมควรครับลูซิดพยายามจะหลอกล่ออยู่เหมือนกันกูมาพร้อมยิงต่อแต่ว่าไม่สนใจตัวของคริสเต้ตัวนี้ต้องปล่อยไปทันทีแล้วเรียบร้อยครับไขยาวๆได้มาอีกสอง kill โดรานไล่ต่อก็จริงครับกูมาไล่ต่อเหมือนกันแล้วกูมาตอนนี้แรงมากเหลือเกินแล้วเก็บไปหมดเกลี้ยง เป็น ace ครั้งที่สองจากทางฝั่งของ T1 อีกแล้ว แล้วมีโอกาสที่จะจบบ้านหรือเปล่าครับ ยี่สิบ วิสุดท้ายก่อนที่เอมิงจะเกิดพร้อมกับเบริล อ่าได้ดิวิเตอร์ fight นี้แน่นอนครับจะเปิดแต่โดน Seismic Shove ไปก่อนเกชิบิซัตมาโดนถูกตัวนั่นคือโชเมเกอร์นั่นเองครับเอาเอามาหากูมาแต่กูมาไม่สนใจกูมาพยายามจะวิ่งหนี Seismic Shove ผลักออกไป damage อะไรเหลือเกินครับกูมาตามไปก่อนคนแรกแต่ว่าโอเนอร์ตอนนี้ค้ำด้านหน้าได้ไปก่อนหนึ่ง kill เหมือนกันโดรานพยายามจะไขอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเบิร์สโซเอมิงหายไปชุดเดียวเบริวกับ Faker ตาตอนนี้ครับผมเบริวตามไปแล้ว Seismic Shove มาอีกหนึ่งทีครับพอไลท์มาแล้วเรียบร้อยเทเตอร์วอลเล่โยนหินถามทางไปน่าจะ fight นี้ครับผมเป็นของ T1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ยี่สิบเจ็ดต่อแปด เงินห่างกันหมื่นหนึ่งบาราชอเสีย จะพลิกยังไงครับดีพาสเคียในเกมนี้ จะพลิกแบบไหนครับ ดูจะพลิกยากมากเลยนะ ดู replay สักครั้งหนึ่งครับเรียมวอฟมาหากูมาแต่ว่าโดน Seismic Shove รับน้องไปทันทีครับพร้อมกับอาเรเวลเอิร์ธนะ เอาเอาเพื่อมาหากูมาเพียงแค่คนเดียว แล้วเหมือนจะไม่ไหวครับกูมาแต่ว่าที่เหลือ damage มันเยอะมากครับ สังเกตเอมมิ่งฮะ burst ชุดเดียวหายไป เบริวก็ค่อยๆโดนไถไปเรื่อยเพราะไม่มีคน burst โดรานได้ลงแล้วนั่นเองครับ ตัวแท้งหนึ่งเดียวของ DK มันคือซีวูซึ่งพอซีวูหายก็ไม่มีใครเล่น front to back กับเขาแล้วครับ T1 จอสี่เฉลยครับผมด้านบนนะ Faker โดนเปิดทางฝั่งของลูซี่กับโชเมเกอร์นะแต่ว่าด้านล่างเปิดเช่นกันนะเพราะเห็นดับเบิลยูสองเป็น fight สี่ต่อสามที่ดูจะดีกว่าได้ใช้ทางฝั่งของ T1 โดรานโซนพื้นที่ต่อได้รีพิเตอร์ด้านล่างแล้วครับ Faker ก็ไหลเลนกลางต่อยาว มี ที พี พร้อมกับไว้ทุกเมื่อ แต่อยากจบเลยไหมครับเพราะว่าโอกาสจบค่อนข้างเยอะพอสมควรนะตอนนี้นะเพราะมี wave set up รอไว้อยู่แล้วครับ หามุมในการเปิดอยู่บีวอสวอลมาบีไว้เอมิงโดนเคาะต่อไว้เทเทมทัมแฟดมาจ่ายตัวของบุเลตไทม์หายเกลี้ยงทั้ง fight โอ้ damage กูมามันเยอะมากตอนนี้แฟดมาบงหนึ่งทีครับลูซี่ตอนนี้โดน Seismic Shove มาโอ้โหดีที่จ่ายโทโฟไซด์ดึง Faker มาได้หนึ่ง kill แต่ที่เหลือน่าจะไม่ไหวหรือเปล่าครับผม Seismic Shove โอ้โหได้อีกหนึ่งทีครับเป็นโทโฟไซด์ของ ซีวูก็จริงแต่ว่าสุดท้ายบ้านก็แตกอยู่ดีครับไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลง fight นี้ได้เลยผมเป็นชัยของ T1 ชนะสองต่อศูนย์ได้แต้มมาแบบหวานหวานสบายๆครับ เขาหวังว่า T1 กลับมาแล้วครับ หลังจากนี้ ดีขึ้นเยอะครับ โอ้เราแอบหวั่นๆเหมือนกันครับว่า T1 จะซ้ำรอยไหมกับก่อนหน้านี้ที่เขาแพ้ แต่สุดท้ายแล้วพระเจ้าก็ยังคงเป็นพระเจ้าอยู่ไปยันค่ำครับ แล้วโดรานเริ่มเล่นดีขึ้นเยอะแบบพอสมควรครับ เริ่มใช้คำว่าใกล้เคียงกับคำว่าเป็นพ่อของซุสแล้วนะ แต่สุดท้ายแล้วต้องไปวัดกันการแข่งขันหลังจากนี้ครับเชื่อว่า T1 คงได้เข้ารอบเพย์ออฟอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าสกอร์ค่อนข้างดีแล้วล่ะ อันนี้คือ T1 ที่ผมได้ใช้กับ ดี พลัส เคียไป ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บาย